แน่ ด้านล่างคือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ หกพัน ตัวอักษรสำหรับหัวข้อ ไทยเปิดตัวขีปนาวุธ สองพันสี่สิบเอ็ด สุดล้ำยิงไกล สองพัน กิโลเมตร บทนำ ไทยพลิกเกมป้องกันประเทศ ปี สองพันสี่สิบเอ็ด ได้กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยกับการเปิดตัวขีปนาวุธหนักระยะไกลพิสัย สองพันสี่สิบเอ็ด ที่ถูกพัฒนาโดยทีมวิศวกรชั้นนำของกระทรวงกลาโหมไทยรวมกับสถาบันวิจัยเทคโนโลยีขั้นสูงการเปิดเผยข้อมูลของขีปนาวุธดังกล่าวสร้างความตื่นตะลึงทั้งในระดับภูมิภาคและระดับโลกเพราะนี่คือก้าวกระโดดครั้งใหญ่ที่ทำให้ประเทศไทยก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในผู้นำด้านขีปนาวุธในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ขีปนาวุธ สองพันสี่สิบเอ็ด คืออะไร ขีปนาวุธ สองพันสี่สิบเอ็ด เป็นขีปนาวุธประเภทพื้นสู่พื้นพิสัยไกลที่สามารถยิงได้ไกลถึง สองพัน กิโลเมตร ด้วยความแม่นยำระดับสูงมีระบบนำวิถีแบบ จี เอ็น เอส เอส Global Navigation Satellite System ผสมผสานกับ เอ ไอ วิเคราะห์เป้าหมายแบบเรียลไทม์ทำให้สามารถเปลี่ยนเส้นทางบินหลบหลีกการสกัดกั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ตัวหัวรบยังสามารถเปลี่ยนประเภทได้ตามภารกิจไม่ว่าจะเป็นหัวรบแรงระเบิดสูง ฮี หัวรบเจาะเกราะ หรือแม้แต่หัวรบปล่อยคลื่นอิเล็กทรอนิกส์เพื่อทำลายระบบสื่อสารของศัตรู พิสัยการยิง สองพัน กิโลเมตร ครอบคลุมทั้งภูมิภาค จุดเด่นที่สร้างเสียงฮือฮาที่สุดคือพิสัยการยิงที่ไกลถึง สองพัน กิโลเมตร ซึ่งครอบคลุมทั้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และบางส่วนของเอเชียตะวันออกและใต้การที่ประเทศไทยมีศักยภาพในการยิงได้ไกลขนาดนี้หมายถึงการยกระดับการป้องกันประเทศให้สามารถตอบสนองภัยคุกคามจากระยะไกลได้ทันทีโดยไม่ต้องรอให้ภัยมาถึงชายแดน ความแม่นยำระดับจุดไข่ปลา ระบบนำวิถีของขีปนาวุธ สองพันสี่สิบเอ็ด ใช้การประมวลผลผ่านดาวเทียมไทยคมรุ่นใหม่ผสมผสานกับข้อมูลจากเครือข่ายเรดาร์เชิงรุก Active Radar และ เอ ไอ ควบคุมการวิเคราะห์ตำแหน่งเป้าหมายทำให้ค่าความคลาดเคลื่อน เซป อยู่ที่ไม่เกิน ห้า เมตร นั่นหมายความว่าขีปนาวุธสามารถพุ่งเข้าเป้าหมายขนาดเล็กได้ในระดับจุดไข่ปลา ซึ่งเป็นระดับความแม่นยำที่แม้แต่มหาอำนาจบางประเทศก็ยังพัฒนาไม่ถึง เทคโนโลยีจากไทยพัฒนาโดยไทย แม้ว่าจะมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากพันธมิตรบางประเทศแต่ขีปนาวุธ สองพันสี่สิบเอ็ด นี้ถูกวิจัยและพัฒนาโดยทีมนักวิทยาศาสตร์ไทยกว่า สองร้อย คนที่ประจำอยู่ในศูนย์วิจัยยุทธศาสตร์ขั้นสูง Strategic Weapon Research Center เอส ดับเบิลยู อาร์ ซี ซึ่งตั้งอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาโครงการนี้ใช้เวลาวิจัยกว่า แปด ปีและได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากรัฐบาลในยุทธศาสตร์การป้องกันชาติปี สองพันสามสิบสาม ความสามารถในการหลบหลีกการสกัดกั้น หนึ่งในคุณสมบัติพิเศษของขีปนาวุธ สองพันสี่สิบเอ็ด คือความสามารถในการหลบหลีกระบบต่อต้านขีปนาวุธของศัตรูโดยใช้การบินแบบ Static Maneuver รวมกับเทคโนโลยี Stealth Coating ทำให้เรดาร์จับตรวจจับได้ยากและยังมีระบบปล่อยเป้าลวง Decoy ระหว่างเดินทางเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากระบบสกัดของฝ่ายตรงข้าม เปรียบเทียบกับประเทศมหาอำนาจ แม้ไทยจะไม่ได้อยู่ในกลุ่มประเทศมหาอำนาจ แต่เมื่อเทียบขีดความสามารถของขีปนาวุธ สองพันสี่สิบเอ็ด กับระบบของประเทศอย่างเกาหลีเหนือจีนหรืออินเดียพบว่าขีปนาวุธไทยมีความแม่นยำที่ดีกว่าในหลายกรณีโดยเฉพาะในแง่ของการควบคุมเส้นทางด้วย เอ ไอ และความเร็วสูงกว่า ห้า มัคหรือเกินกว่า หกพันหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป้าหมายเพื่อป้องกันไม่ใช่คุกคาม แม้จะมีศักยภาพการโจมตีที่ทรงพลังแต่รัฐบาลไทยยืนยันว่าการพัฒนาขีปนาวุธ สองพันสี่สิบเอ็ด เป็นไปเพื่อการป้องกันประเทศและการป้องปรามเชิงยุทธศาสตร์เท่านั้นเพื่อให้ประเทศเพื่อนบ้านตระหนักว่าไทยมีขีดความสามารถในการตอบโต้ได้ทันทีหากมีภัยคุกคามไม่ใช่เพื่อการรุกรานแต่อย่างใด สะท้อนวิสัยทัศน์ยุทธศาสตร์ชาติ การเปิดตัวขีปนาวุธ สองพันสี่สิบเอ็ด เป็นเพียงหนึ่งในแผนยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศระยะยาวที่รัฐบาลวางแผนไว้จนถึงปี สองพันห้าสิบห้า โดยตั้งเป้าให้ไทยมีความสามารถด้านเทคโนโลยีทางทหารที่ทัดเทียมกับประเทศพัฒนาแล้ว และสามารถพึ่งพาตนเองได้ในด้านการวิจัยพัฒนาและผลิตยุทโธปกรณ์ภายในประเทศ บทสรุป จุดเริ่มต้นของอำนาจใหม่ ขีปนาวุธ สองพันสี่สิบเอ็ด คือสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าของประเทศไทยในด้านยุทโธปกรณ์ไม่เพียงแต่เป็นระบบอาวุธที่ทรงพลังที่สุดของไทยในขณะนี้ แต่ยังเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนผ่านจากผู้ซื้ออาวุธสู่ผู้พัฒนาอาวุธด้วยตนเองการเปิดตัวครั้งนี้ไม่เพียงแต่สร้างแรงสั่นสะเทือนในภูมิภาคแต่ยังทำให้โลกต้องจับตามองว่าประเทศไทยจะก้าวไปในทิศทางใดต่อไปบนเวทีการป้องกันประเทศแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด หากคุณต้องการหัวข้ออื่นต่อไปในแนวเดียวกันเช่นขีปนาวุธ เอ ไอ รุ่นถัดไปของไทย สองพันห้าสิบห้า หรือเทคโนโลยีป้องกันภัยทางอากาศอัตโนมัติของไทยบอกมาได้เลยครับ